สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาช่องทางการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการขยายอาชีพในชุมชนประเทศ ในประเทศของเรา มีหลากหลายอาชีพที่สามารถเติบโตและสร้างรายได้ให้กับชุมชน ทั้งในสาขาเกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ความคิดสร้างสรรค์ อำนวยการและอาชีพเฉพาะ ซึ่งเป็นเสาหลักสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เรามาดูสาขาที่ 1 อาชีพด้านเกษตรกรรมมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่ 1 การเกษตรแบบยั่งยืน เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักในหลายชุมชนแนวโน้มการขยายอาชีพนี้คือการปรับเปลี่ยนไปสู่การเกษตรแบบยั่งยืน เช่น เกษตรอินทรีย์ เกษตรธรรมชาติ และการเพาะปลูกแบบผสมผสาน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แต่ยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต ข้อที่ 2 การแปรรูปผลผลิต ชุมชนยังสามารถขยายอาชีพไปสู่การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในการแปรรูปและบรรจุภัณฑ์จะช่วยยกระดับคุณค่าและเพิ่มโอกาสในการขายสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ข้อที่ 3 การท่องเที่ยววิถีเกษตร การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เช่น ฟาร์มสาธิต และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเกษตร เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถส่งเสริมรายได้ของชุมชนและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาหารและวิถีชีวิตของเกษตรกร สาขาที่ 2 อาชีพด้านอุตสาหกรรมมีด้วยกัน 3 ข้อ มาดูที่ข้อที่ 1 ผลิตภัณฑ์ชุมชน ชุมชนสามารถสร้างอาชีพในการผลิตสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เช่น งานหัตถกรรม ผ้าทอ หรือผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนและยกระดับภาพลักษณ์ของชุมชน ข้อที่ 2 การแปรรูปวัตถุดิบในชุมชน เช่น การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร หรือการผลิตชิ้นส่วนสำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สามารถสร้างงานและสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน ข้อที่ 3 เทคโนโลยีและนวัตกรรมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาปรับใช้ในกระบวนการผลิต เช่น การใช้เครื่องจักรอัตโนมัติหรือระบบควบคุมคุณภาพ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของสินค้า รวมถึงสร้างโอกาสในการขยายไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้น สาขาที่ 3 อาชีพด้านพาณิชยกรรมมีด้วยกัน 4 ข้อ ข้อที่ 1 ร้านค้าท้องถิ่น ร้านค้าในชุมชนเป็นอีกศักยภาพที่สำคัญ โดยเฉพาะการขายสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการในชุมชน เช่น ร้านขายของชำ ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น หรือร้านให้บริการด้านสุขภาพและความงาม ข้อที่ 2 การตลาดออนไลน์ ในยุคดิจิทัล การขยายช่องทางการขายผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น ร้านค้าออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ สามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าและบริการของชุมชนให้กว้างขึ้น ข้อที่ 3 ศูนย์กระจายสินค้า การพัฒนาให้ชุมชนเป็นศูนย์กระจายสินค้า ทั้งสินค้าของชุมชนเอง หรือสินค้าจากภายนอก จะช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนในรูปแบบของค่าขนส่งและค่าบริการ ข้อที่ 4 การท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เช่น ตลาดนัด งานเทศกาล หรือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ จะสร้างรายได้จากการบริการและการขายสินค้าให้กับชุมชน สาขาที่ 4 อาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ มีด้วยกัน 3 ข้อ มาดูข้อที่ 1 ศิลปหัตถกรรม ชุมชนสามารถขยายอาชีพไปสู่การผลิตงานศิลปะ และหัตถกรรมท้องถิ่น เช่น งานแกะสลัก งานเครื่องปั้นดินเผา และงานจักสาน ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุในพื้นที่ และแสดงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ข้อที่ 2 ธุรกิจบริการสร้างสรรค์ ชุมชนสามารถพัฒนาธุรกิจบริการที่มีความคิดสร้างสรรค์ เช่น โรงเรียนศิลปะ สตูดิโอถ่ายภาพ หรือบริการที่ปรึกษาด้านการออกแบบ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทักษะและโอกาสทางอาชีพให้กับคนในชุมชน ข้อที่ 3 การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เช่น การนำเสนอวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จะช่วยส่งเสริมอาชีพและรายได้ของชุมชน รวมทั้งสร้างความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม สาขาที่ 5 อาชีพด้านอำนวยการและอาชีพเฉพาะ มีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อ ข้อที่ 1 บริการด้านสุขภาพและสังคม ชุมชนยังสามารถขยายอาชีพด้านบริการต่างๆ เช่น การดูแลผู้สูงอายุ การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต ซึ่งจะตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชน ที่ 2 บริการด้านการบริหารจัดการ นอกจากนี้ชุมชนยังสามารถสร้างอาชีพ ด้านการบริหารจัดการ เช่น การให้คำปรึกษา ด้านการบัญชี การจัดการโลจิสติกส์ หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันสำหรับชุมชน ข้อที่ 3 บริการด้านศึกษา ชุมชนสามารถขยายอาชีพด้านการศึกษา เช่น การเปิดศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน การจัดอบรมทักษะอาชีพ และการให้บริการวิชาการแก่ประชาชน เพื่อเพิ่มศักยภาพคนในชุมชน ข้อที่ 4 บริการวิชาชีพเฉพาะ นอกจากนี้ชุมชนยังสามารถขยายอาชีพด้านบริการวิชาชีพเฉพาะ เช่น การเป็นทนายความ แพทย์ หรือสถาปนิกเพื่อให้บริการแก่คนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังว่าจะได้รับความรู้ในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ ผู้ผลิตสื่อครูจินตนาคล้ายสุบรรณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามพราน